สวัสดีครับกลับมาพบกับฟาร์มธนบัตรไทยอีกครั้งนึงนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญ50 ตังค์ ที่ พูดง่ายๆว่านิยมในนักสะสมนะเพราะว่าถือว่าหายากในระดับหนึ่งคือเหรียญ50 ตังค์ราคาหลักหมื่นนี่ ไม่รู้กี่พันเท่า เพื่อนๆพี่ๆน้องอยากรู้แล้วใช่ไหมว่า เหรียญอะไรแต่บางคนก็คงจะรู้กันแล้วนะครับเพราะบางคนอาจจะไปเคยหาในกระปุกหยอดตังค์บ้างอะไรบ้างนะครับ และเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญจริงมาให้ดูว่าเหรียญตัวเนี้ย รับซื้อ 10,000 จริงเหรอมีจริงหรือเปล่า ซื้อจริงหรือเปล่านี่นะครับวันนี้ผมเอามาให้ดูแล้วนะครับรอติดตามชมกันได้เลยก่อนไปชมผมขอคนละไลค์ก่อนเลยง่ายๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ พี่ๆท่านน้องท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรเม้นมาใต้เนี่ยใต้ลิงก์ใต้คอมเมนต์ YouTube ได้เลยเดี๋ยวผมตอบกลับทุกคำคอมเมนต์เลยนะครับเรามาชมกันดีกว่าไปเลย อ้าวมาแล้วเหรียญ50 ตังค์ปี 2530 ที่ราคาหลักหมื่นเป็นเหรียญ50 ตังค์เหรียญเดียวนะ ที่ผมเล่นมาน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับที่ ได้ราคาหลักหมื่น คือดูกันง่ายๆเลยจ่ายตังค์กันง่ายๆเลยดูด้านหลังอย่างเดียวเลยครับ2530เหรียญนี้ ไม่ผ่านการใช้งาน รับซื้อหลักหมื่น 10,000ใครมีเอามาขายได้เลยครับ ยินดีรับซื้อไม่อั้น ส่วนสภาพผ่านใช้เนี่ย จะราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะลดหย่อนลงมานะครับ นี่ครับ คือสมัยก่อนเนี่ย เหรียญตัว50 ตังค์ปี30เนี่ยอยู่ราคาไม่กี่พันครับไม่กี่พันบาทแล้ว คือ การเวลาทำให้มูลค่าของนั้นหายากขึ้นราคาเลยปรับ เพิ่มขึ้น ตอนนี้ กลายเป็นว่ารับซื้อเหรียญละหมื่นแล้วครับสมัยก่อนนี่น่าจะอยู่เหรียญละ 5,000 6,000 7,000 ราวๆนี้นะครับท่านใดมีเลิกสะสมทักหาผมได้ครับผมยินดีรับซื้อเหรียญ50 ตังค์2530ท่านใดมีกี่เหรียญผมรับซื้อไม่อั้นเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น เพียงเล็กๆน้อยๆเอามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันว่าเหรียญ2530ราคาหลักหมื่นเนี่ยมีจริงไหม ซื้อจริงไหมจ่ายจริงไหมนี่แหละครับ มีจริง และผมก็ซื้อจริงและก็จ่ายจริงนะฮะเหรียญละ10,000 บาท เหรียญละ10,000 บาทนี่นะฮะสภาพนี้ผมซื้อมากับนักสะสมท่านหนึ่งนะครับ นี่เพื่อ ท่านใดมีนะเราบางทีเราก็ไม่รู้หรอกไม่แน่ไม่นอนคุณพ่อคุณแม่อาจจะเก็บไว้แล้วก็ ท่านไม่ได้บอกไว้ ถ้าพร้อมปล่อยทักหาผมได้เลยครับ วันนี้ก็จะมีเพียง2530นะครับ นะครับและนี่ก็เป็นเหรียญ50 ตังค์ปี 2530 ที่มีมูลค่า 10,000 บาทที่ตอนนี้มีหลายท่านมีหลายเพจนะฮะที่รับซื้อกันอยู่ ผมเลยเอาตัวอย่างมาให้พี่ๆน้องๆได้ดูบางคนสงสัยว่าเหรียญเนี้ยมีจริงหรือเปล่ารับซื้อจริงหรือเปล่าทำไมผมหาแล้วไม่เจออะไรบ้างนะครับเป็นไงครับเหรียญจริงผมมีจริงนะครับรับซื้อจริงด้วย วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไร มาเยอะนะเดี๋ยวผมพยายามจะหา เหรียญดีๆแบงค์หายาก แบงค์นี่ผมยังไม่เคยทำคลิปเลยเดี๋ยว เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมหาแบงค์ มาบอกพี่ๆน้องๆนะครับว่าตัวไหนที่มีราคาบ้างนะครับ แล้ววันนี้ เดี๋ยวผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับเดี๋ยวเราอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ใครมีอะไรจะปล่อย เหรียญแบงค์พระเครื่องพระบูชา เงินเครื่องเงิน เครื่องลายครามเหล้าเก่านะครับกระเพาะปลานะครับ ส่งมาทางไลน์ผมได้เลยนะเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์และหน้าเพจไว้ให้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ